สวัสดีค่ะนะคะ เช่นเคยนะพ่อคอนแม่คอนนะอ้วนน้อยมงคลชัยนะมาดูแปลงหญ้าแปลงไหม
เจอแปลงหญ้าคุณยาย
ให้กับอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะ อ่าแปลงหญ้าแปลงนี้ก็นะคุณยายก็ ขอนะคะสามพันห้าร้อยคะแนนนะคะแม่แม่นะคะ นี่ก็หนา หนาก็เยอะอยู่เนาะนะคะแม่ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งด้วยนะคะหาซื้อนะแปลงหญ้าให้น้องยากมากนะคะ ไม่ค่อยสูงเนาะนะคะแม่แต่ก็ ยังดีนะคะที่แบบมีแปลงหญ้า ให้เรานะคะซื้อนะคะ ไว้ให้กับอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะ เยอะอยู่เนาะนะคะแม่เยอะอยู่นะคะ ก็คุณยายบอกขอสามพันห้าร้อยคะแนนนะคะ อ่าแม่แม่ท่านใดเนาะนะคะอยากจะร่วมสมทบนะคะแม่แม่นะคะแนนนะคะเพื่อซื้อแปลงหญ้าให้กับอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะแม่ขวัญก็ อ่ายินดีต้อนรับเนาะนะคะแม่ แม่ขวัญก็ยินดีต้อนรับนะคะ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น แปลงอ้อยของคุณยายนะคุณยายก็ขายไปแล้วนะสำหรับอ่าแปลงอ้อยนะคะก็เหลือแปลงหญ้านะคะที่ คุณยายก็นะจะขายเนาะนะคะ แม่พานะคะพ่อพดนะคะ พ่อพดของเรา <laughs> แม่พากับพ่อพดก็เลยนะคะมาดู อ่าแปลงหญ้าให้น้องเนาะนะคะแม่ แม่พาว่าเยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่ค่ะแม่เยอะอยู่นะคะสามพันห้าร้อยคะแนนนะคะ อุ้ย กำลังเขียวๆด้วยเนาะนะคะแม่คุณยายน่าจะ อ่าได้น้ำสระนี้หรือเปล่าเนาะนะคะแม่แม่นะคะ น่าจะได้สระน้ำแปลงนี้นะคะลดแบบอ่าหญ้าเนาะนะเขียวเลยนะคะแม่ ฝากอ้วนน้อยมงคลชัยด้วยเนาะนะคะแม่จ้านะคะ แม่ควานยังขาดคะแนนอีกเยอะเลยนะคะสำหรับอาจจะซื้อแปลงหญ้าแปลงนี้ให้น้องนะคะแม่แม่เพราะว่าช่วงนี้ก็ขายผลไม้นะยากมากนะคะ อ่ะเยอะอยู่นะคะแม่เยอะอยู่เนาะนะคะ เอ๋แม่ควานโกนะ <laughs> ต่อคุณยายได้เนาะนะคุณยายบอกว่าอ่ะคือให้เต็มที่เนาะนะคะแม่สามพันห้าร้อยคะแนนนะคะ เยอะอยู่นะคะแม่เยอะอยู่นะคะแม่พาว่าเยอะอยู่ น้องน่าจะอ่า กินได้ก็ น่าจะสองอาทิตย์ถึงเดือนไหมเนาะพอน่าจะไม่ถึงเดือนหรอกเนาะ น่าจะได้อยู่สองอาทิตย์กว่าๆ
สิบห้าวัน
สองอาทิตย์กว่าๆน่าจะได้เนาะนะคะแม่
เพราะว่า หญ้ามันไม่ค่อยสูง
ไม่ค่อยสูง
ครับ
หญ้าไม่ค่อยสูงเนาะนะคะแม่
เพราะว่าหญ้าแบบนี้กำลัง หมูอ้วนกำลังกินพอดีครับ
แต่ว่าเหมาะสำหรับอาอาอ้วนน้อยเลยเนาะนะคะแม่ช้างน้อยเพราะว่าไม่ค่อยสูงเนาะนะคะแม่ถ้าว่าสูงก็น้องจะกินแต่แต่ใบ
ช้างน้อยครับช้างน้อยพอดีเลย กำลัง กิน ใบ
อ่าแต่
ถ้ามาแบบนี้กินไม่เหลือครับ
กำลังแบบนี้น่าจะกินทั้งต้นทั้งใบหมดเลยเนาะนะคะ นี่นะคะพ่อควานแม่ควานนะฝาก อาอ้วนน้อยมงคลชัยไว้ในอ้อมอ้อมอกอ้อมใจด้วยเนาะนะคะแม่แม่นะคะ
แม่แม่ท่านไหนจะเมตตานะครับ คือแปลงหญ้าให้น้องก็เรียนเชิญนะครับแม่แม่ครับ
อ่าแม่แม่ท่านใดอยากจะร่วมสมทบคะแนนนะคะซื้อแปลงหญ้าให้น้องก็ ยินดีต้อนรับนะคะแม่แม่นะคะ ช่วงนี้แม่ควานก็ขายผลไม้ยากมากเนาะนะคะแม่มาราธอนกันแบบอ่าตั้งแต่เช้ายาวๆถึงดึกเลยเนาะนะคะแม่ อ่าสำหรับแปลงหญ้าแปลงนี้นะคะคุณยายขอสามพันนะคะห้าร้อยคะแนนนะคะแม่
แต่ก่อนก็เอาสี่พันคะแนน
อ่าฝากอาอ้วนน้อยด้วยนะคะ
ต่อเขาได้สามพันห้าร้อยคะแนน
ใช่ คุณยายขอสี่พันคะแนนเนาะนะคะแม่ แม่คอนต่อนะคะต่อได้นะคะคุณยายก็เลยขอสามพันนะคะห้าร้อยคะแนนนะคะ
แม่แม่ท่านไหนอยากจะมา เอ่อซื้อแปลงหญ้าให้น้องก็เรียนเชิญนะครับ
เอนะคะพ่อคอนแม่คอนอ้วนน้อยมงคลชัยกราบขอบพระคุณนะคะแม่แม่
เพราะว่า
ล่วงหน้าเลยนะคะแม่จ๋านะคะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าพ่อควานแม่ควานก็ไม่มีที่ปลูกหญ้า